โอเคฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้ อยู่กับผมกระรอกน้อยกอยใจ ที่มีปืน <laughs> อยู่กับผมลิทออฟเยียกันนะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ใน map เอ่อ เป็นกระรอก obby ทุกคน ผมลืมชื่อ map ว่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยทุกคน โอเคฮะ โดยใน map นี้นี่เขาไหนเอ่ยเล่นยังไงวิธีเล่นกด เอ่อ spacebar สองครั้ง spacebar สองครั้งอ่าเราไม่ได้ใช้คอมเราใช้โทรศัพท์ไหนลองสิ ว้าว ทุกคน magic อีกที เฮ้ย โอ้ เราโดดกลางอากาศได้ว่ะทุกคน โคตรเจ๋ง ไปฮะ มันต้องตามลูกศรไปอ่ะ ไปทางไหน อ๋อ น่าจะอะไรคือปฏิสัมพันธ์ <laughs> ต่อยประตู <laughs> มีปืนแต่ไม่ยิงนะ เอาปืนต่อยประตู ไปฮะ เออ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ สไตล์ obby เนี่ยผมเนี่ย เห็นหน้าเกมมันเขียนว่า obby นะทุกคน แต่ก็ไม่แน่ใจอะโดด โดดยิงโป้งโป้งโป้ง ผมนึกถึงเกมในคอมเลยว่ะทุกคน ไอเกมอะไรวะ ไอกระรอกเหมือนกันเนี่ยแหละ เอ้ย บินว่ะ โอ้แบบด่านแรกๆก็ easy อย่างเงี้ยแหละทุกคน ไปทางไหน อ๋อ โอเค เราไปทางนี้ทุกคน ต่อยฮะ ง่ายๆ easy เอาปืนยิงประตูได้ไหม ไม่ได้วะ ต้องต่อยประตู <laughs> เอาปืนต่อยประตู อ่า ไอ ไอหน้านี้น่าจะเป็นจุด save point ของเรามั้งทุกคน อ้าว แล้วกูเป็นไรตายอ่ะ เอ้า โอ้โดนไอ้ลมนี่เหรอ โอ้โห โอเคฮะ ไปฮะ ไปฮะ อ่ะ ไปทางไหนอ่ะ เอ่อ น่าจะไป ทางนี้มั้งทุกคน อ่า ใช่ เขาบอกเราว่าอะไรอ่ะ ผมมองไม่เห็นว่ะ อย่าลืม จับเวลากระโดดคุณให้สมบูรณ์แบบ อ๋อ โอ้ โอเค โอเคฮะ โอเค ผ่านไปอย่างง่ายดายทุกคน โอเค โอ้ เอ้ย ตอนนี้เราไม่มีปืนแล้วว่ะทุกคน ค้นหา และปุ่มจักรนั้น หาทางออก เฮ้ย ตัวอะไรวะ เออ <coughs> ตัวอะไรวะทุกคน เฮ้ย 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 มันเดินตามเรามาได้วะ โอ้ ไป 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 ทางก็มืดเหลือเกิน นี่ฮะทุกคน สบาย แล้วปืนเราไปไหนวะ เออ ไม่มีปืนก็ใช้มือก็ได้วะ อืม อันนี้อะไรอะหาพั่วและขุดทางออก พั่วอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ นี่ทุกคน เจอแล้ว โอเค ขุดตรงนี้เหรอ นี่ โอเค โอ้โห โอ้โห ใช่ อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ มีหลอกด้วยนะ ขุดดิ อ่า โอเค เว็บ ขุดไป มีอะไรไหมเอ่ย อือฮึ โอเคฮะ เออ ตอนนี้น่าจะ ตอนนี้ปืนเราหายไปแล้วทุกคน โอ้โห เอ้ย ปืนเรามาแล้วว่ะ นี่ไง เอ้า เอ้า ท่อเปลี่ยนสีว่ะทุกคน เอ้า <laughs> เฮ้ย ท่อเองจะเล่นตลกกับข้า โอเคฮะ เราต้องรอท่อให้มันหายแดงก่อนทุกคน โอเค โอเค บินไปเลย โอเคฮะ อ้าว โอ้ โดนไอ้สามอันนี้ก็ไม่ได้เว้ย ห้ามโดน เอ้า ก็ยังไปไม่ทัน <laughs> ก็ยังไปไม่ทันถึงเลยวะ อีกทีวะทุกคน โดด โอเค โดด โดด โอเค ผ่านแล้วฮะ <coughs> เฮ้ย แต่รอบนี้ลูกซองเลยวะ โอ้ ลูกซองโดดไกลว่ะ โอเค เอ้ย โอ้ โอ้ ไม้หัก อีหยังวะ อืม อืม กูตายอีกละ อืม โดดขึ้นมาข้างบนแม่งเลย โดดฮะ อุ้ย เกือบ โอเค ไอ้ตรงนี้มัน มัน มันผ่านยังไงวะทุกคน เออ เฮ้ย เฮ้ย เกือบ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน โอเค โอเค ผ่านแล้วทุกคน แม่งเอ้ย กูจะผ่าน เฮ้ยเราทำอะไรวะ อ๋อ น่าจะบินขึ้นไปข้างบนนะ หลบอ่ะ หลบ อือหือ อือหือ ต้องมองเลเซอร์ข้างบนด้วยนะเนี่ย หลบหลบ เอ้า หลบไม่พ้น หามุมกัน หามุมไปกัน เฮ้ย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  มุมไหนวะ เฮ้ย เจอมุมดีๆแล้ว เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือ ทุกคนเอ้ย มันยากจริงวะ ไม่ใช่ obby สำหรับเด็ก มันไม่ใช่ obby สำหรับเกือบผ่าน อันเดียวเองอะ ทางนี้ทุกคน ทางนี้ ทางนี้ เออ เออ ทางนี้ เออ โอเค อืม โอเคฮะ เอ้า เฮ้ย เอ้า อ๋อ กูต้องมาต่อทางเหรอเนี่ย อ๋อ โอ้โห เมื่อกี้ก็โง่ตั้ง ก็โง่ไปทีนึงอะ โอเค โอเคฮะ เฮ้ย โอ้โห ไม่กระโดดเอง ยังจบเลยว่ะ ไม่ มันไม่ใช่ obby สำหรับเด็ก อันนี้ มันไม่ใช่ obby สำหรับเด็ก โดนะ โอเค ไป ฮึบ ฮึบ โอ้ย ก็เสียวๆอยู่ โอเค โอเค ผ่านแล้วทุกคน อันนี้เรามาถึงไหนเอ่ย เฮ้ย เอ้ย โอ้โห โอ้โห <laughs> กระสุนคูณหนึ่งว่ะ เสียตังค์ปะเนี่ย <laughs> โอ้ย ยูซี่เหรอวะ มันมันรัวจังวะ เอ้ย เออ เอาดี เอาว่ะ ทางไหนต่อวะ เอ้ย อือหือ อือหือ อ๋อ เราต้องไปทางนู้นด้วยทุกคน อือหือ บิน โอเค ผมเริ่มเข้าใจเล็กน้อยแล้ว เอ้ย โอเค ผ่านเรียบร้อยทุกคน เออ ปืนลั่น ปืนลั่น โอเค เอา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  เอา โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้ติดอะไรวะน่ะ โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ผ่านละ โอเคโอ้กูมา ไม่น่าโดดไปนู่นเลยกูมานี่แต่แรกก็จบแล้วเนี่ย ห่ามึงเอ้ย <laughs> กูว่ากูกูกูว่าทุกคนรอกูละอย่ารออย่าบูบี้ เองอย่าบูบี้ค่ะ โอเคหยิบเครื่องดื่มโอ้โหมีโดบด้วย โอเคโอ้ยวิ่งไวว่ะกระล็อกกระล็อกดื่มผมก็ขออนุญาตดื่ม สดชื่นเหมือนกัน ไปแล้ววิว ฟุบฟูโอ้ เอ้ยมันไม่ใช่ speedrun นะทุกคน มันคือ obby <laughs> โอเค โอเคฮะค่อยๆไปทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยถึงเออ ถึง อืมเกือบไม่ถึง จะไปโอเคฮะ ทางไหนเนี่ย ค้นหาปุ่ม อ๋อ ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ อ๋อที่มันบอกให้ค้นหาปุ่มอันนี้หรือเปล่า โอเค แล้วก็กลับไปที่เดิม โอเคเข้าใจได้ ไปฮะ ฮึบนี่ โอเค เอ้ย เราก็ปีนได้สักที โอ้โห เฮ้ยออกมาสู่โลกภายนอกเลยเว้ย ให้ทำอะไรวะ ไปทางนี้อ่ะ เอ้า กูตกน้ำตาย เขาให้ทำอะไรวะทุกคน อ๋อ อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห อย่าอย่าอย่ามาใกล้กู ยิงใส่มันนะทุกคนจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ตายแล้วจะตายแล้ว เอ้ย เรียบร้อย อ่ะจบแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าจบแล้วอะ อ้าวจบแล้วเว้ยทุกคน ฮะทำไมจบไวจังวะ อะไรเนี่ย โอ้ โอเคฮะคุณผู้ชม สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมมาหาลองเล่นกันได้นะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ